จับผู้ร้ายเพื่อให้ความเป็นธรรมกับประชาชน
ถ้าเรื่องนี้เราไม่พูดกันให้มันเสียงดังๆมันจะกินไปถึงนายพลของทหารและรอบนี้ เป็นหนี้บุญคุณ
ต้องตอบแทนบุญคุณทักษิณ
แทนที่จะคิดถึงจอมทัพไทยไปคิดถึง ไอ้คนคนนี้
ครับ
ได้ยศเพราะไอ้คนคนนี้ เหมือนตำรวจทำอย่างนั้นเหรอ ตกลงมันกำลังจะกลายเป็นว่าโยงว่าวันนี้เนี่ย ถ้าไอ้คนคนนี้สแตมตาหรือเห็นชอบเรื่องอะไรทะลุทุกเรื่อง
ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่สนใจ
ไม่สน
ครับ
แล้วก็สำนึกในบุญคุณส่วนตัวแล้วก็มาติดที่ทำงานแล้วออกมาเป็นประเด็นข่าวไป โอ้โหคุณว่ามัน ไอ้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันอยู่ได้ยังไงเนี่ยไอ้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้เรื่องอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้แล้ว
แล้วที่มีนักวิชาการออกมาพูดว่า กลไกรัฐหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยสามารถที่จะทำได้โดยไม่ผิด
ผมจะบอกให้ฟังนะ ก่อนไปถึงประเด็นนั้นเนี่ย ผมมาขอ ผมมีโอกาสเนี่ย
ครับ
ตอนเป็นรองผู้ว่ากทมสมัยอาจารย์กฤษดาเป็นผู้ว่าเนี่ยเมื่อช่วงปี35เนี่ย2535เนี่ย ผมเป็นรองผู้ว่าซึ่งดูแลเขตทั้งหมดทั้งกรุงเทพมหานคร
50 เขตครับ
เข้าไปก็มีการพิจารณา ยกระดับข้าราชการที่ คือเลื่อนชั้นให้เป็นผอ.เขตอะ ก็เหมือนเลื่อนยศให้ ตำรวจนะพูดกันง่ายๆเพราะว่า
แล้วลดปลดย้ายครับ
ข้าราชการเนี่ยพอเป็นผอ.มันเลื่อนทั้งยศคือซีเลื่อนทั้งตำแหน่งถูกไหม
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดตั้ง10 กว่าคนอะเอาขึ้นมาเป็นผอ.เขตเลยอะ ผมดันทะลุหมดอะ เขตผอ.เขตที่ได้รับการเลื่อนครั้งนั้นก็ เดินแถวมาหาผมที่ห้องที่ศาลาวการเลย
ครับ
มาคำนอบท่านรองชัยวัฒน์พวกเราได้เป็นผอ.เขตเพราะท่านเราเป็นหนี้บุญคุณท่านเหมือนไอ้นี่เลยไหมเหมือนไหม
เหมือนเลยครับ
เหมือนเลยไหม
<laughs> ใช่เลยครับ
เพียงแต่ว่าไอ้นี่เป็นนายพลตำรวจ
ครับ
ไอ้นั่นเป็น
ผู้อำนวยการเขต
ข้าราชการผู้อำนวยการเขตสังกัดกรุงเทพมหานคร มีการตั้งแถวเลยนะมีการอะไรแล้วมีตัวแทนกล่าวเลยนะอย่างเป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ ครับ
ผมก็ต้องให้เกียรติเขาก็ยืนตรงให้เขากล่าวเสร็จคุณรู้ไหมเขาพูดไง
ครับ
ที่พวกท่านทั้งหลายเนี่ยมาวันนี้เนี่ยได้เป็นผู้อำนวยการเขตได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เพราะผม ไม่ใช่เพราะนายชัยวัฒน์ ถ้าคุณจะเป็นหนี้บุญคุณต้องเป็นหนี้บุญคุณประชาชน ในเขตของคุณ แล้วก็ต้องภูมิใจในตัวคุณว่าคุณน่ะทำตัวคุณในการรับใช้พี่น้องประชาชนได้อย่างไรวันนี้ถึงได้เลื่อนเป็นผอ.เขต คุณไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณคุณเลยถ้าคุณจะเป็นหนี้บุญคุณคุณเป็นหนี้บุญคุณประชาชนกับคุณต้องภูมิใจในตัวคุณที่มีจิตสำนึกในการรับใช้ประชาชนถึงได้เป็นผอ.เขต ฉะนั้น ถ้าผมทำอะไรอยู่ในกทมไม่ถูกต้องคุณต้องไม่ติดว่าเป็นหนี้บุญคุณผม ผมพูดเขาอย่างนี้เลยนะ
ครับ ท่านไม่แอบปลื้มแอบหลงบ้างเหรอครับว่าโอ้โห
แล้ววันนี้เนี่ยไอ้นายพลตำรวจคนนี้กับไอ้นักโทษคนนี้น่ะ
รู้สึกเป็นผู้มี
ที่มันทำตัวอย่างเงี้ยส่วนรวมได้อะไร มีแต่ตอกย้ำว่าถ้าไปหาไอ้นี่ยอมเป็นหนี้บุญคุณไอ้นี่สุดท้ายจะได้สมประสงค์ได้ตำแหน่งได้เลื่อนชั้น บ้านเมืองนี้ไม่มีใครใหญ่เท่าไอ้นี่ บ้านเมืองชั่วโมงนี้เป็นอย่างที่ผมว่า
ครับ
แม้แต่รัฐมนตรี แม้แต่นายพลตำรวจ ผมที่ประกวดมันจะกินแดงเข้าไปในนายพลทหารเนี่ย
ซึ่งภายในก็มีข่าวยืนยันมาลักษณะ แบบนี้
ฉะนั้นไม่เห็นมีสื่อมวลชนฉบับไหนเลยโยงมาถึงประเด็นที่ผมว่า คนที่ได้รับการเลื่อนชั้นได้รับการโปรดเกล้ามันจะต้องเป็นคนซึ่งเป็นหนี้บุญคุณ ประชาชน
ครับ
แล้วก็จะต้องมีความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านที่ทรงมีเมตตา ถูกไหม
ครับ
แต่อันนี้มันกลับไปผูกอะไอ้คนคนเดียวที่ชื่อทักษิณ ถ้าบ้านเมืองมันปล่อยไปอย่างนี้ไปได้เนี่ย บ้านเมืองนี้มันจะมีอนาคตได้ยังไงอ่ะ มันก็กลายเป็นแก๊งทักษิณทั้งหมดทั้งประเทศไม่ใช่หรือ เนี่ย เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะ
เพราะกลไกรัฐที่ไปรับใช้เลือกข้างแทนที่จะเลือกประโยชน์ของประชาชนกับรู้สึกว่าเป็นหนี้บุญคุณของบุคคลคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ร้าย
ไม่ได้เลยวันนี้บ้านเมืองจะทำให้เป็นหนี้บุญคุณคนคนหนึ่งได้ก็คือต้องเป็นหนี้บุญคุณพระองค์ท่าน
ครับ
ฐานะเป็นองค์พระประมุข คุณจะเป็นหนี้บุญคุณใครในเรื่องการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งคุณจะต้องเอาส่วนรวมเอาประชาชนเป็นที่ตั้งเพราะรัฐธรรมนูญเขียนอย่างนั้น
ครับ
รัฐธรรมนูญไม่เคยเขียนเลยว่าการเลื่อนยศปลดย้ายข้าราชการเนี่ยข้าราชการจะต้องเป็นหนี้บุญคุณนักการเมืองตลอดไปถ้านักการเมืองทำอะไรผิดก็ขอให้ทำให้นักการเมืองนั้นเขียนอย่างนั้นเหรอกติกานักกฎหมายมีเหรอ
ไม่มีฮะ
ไม่มีแล้วทำไมทำ ไม่รู้จักละอายแก่ใจ
งั้นความสับสนตรงนี้มันก็มีคนจำนวนหนึ่ง
แล้วก็อะไรมาท่องมาหมดแหมต้องมีคุณธรรมจริยธรรม ต้องมีธรรมาภิบาลพูดไปเรื่อยนักวิชาการแล้วอันนี้ มีธรรมาภิบาลเหรอ มีคุณธรรมจริยธรรมเหรอมีเหรอมันไม่มี
คือความสับสนตรงนี้ครับที่ต้องถามท่านเพราะว่า
แล้วจริงๆคนที่พูดเดี๋ยวนี้คนแรกมันต้องเป็นกลไกผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหม
ครับ
ไม่เห็นมันพูดเนี่ยแต่มันกินเงินเดือนน่ะ
มี
ฉะนั้นเนี่ยที่ผมท้อนอย่างนี้ผมจะกำลังจะสะท้อนเมื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนยอมขนาดนี้
นักวิชาการครับ
ก็อย่าไปคิดเลยว่า บ้านเมืองนี้จะเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีได้ วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนต้องไม่ยอมในสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีมันถึงจะเป็นพลังรวมกันเพื่อเอาพลังนี้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองได้แต่วันนี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนยอมไปหมดน่ะแล้วก็มาบอกว่าเมื่อไหร่จะมีการนำออกมาเพื่อทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก็พ่อแม่พี่น้องยอมไปหมดแล้วใครจะนำแล้วพี่น้องจะออกมาที่ไหนล่ะ เมื่อพี่น้องไม่ออกมาก็ไม่มีการแสดงตัวตน ในหลักการปกครองในระบอบประชาธิปไตยแล้วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นจากอะไรล่ะนอกจากพูดมาพูดไปสามวาสองศอกอย่างเงี้ย แต่ว่าผมว่าผมไม่ได้พูดสามวาสองศอกนะผมว่าผมพูดเข้าประเด็น
ทีนี้คนครับ แต่นี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่าคนที่ไปสื่อกับประชาชนที่ประชาชนรับสื่อ แล้วก็ต้องอยู่ณที่ตั้งไม่สามารถตัดสินใจได้ก็มีนักวิชาการจำนวนหนึ่งที่พูดว่า วันนี้ในประเทศไทยมีการเชื่ออยู่สองทฤษฎี ทฤษฎีหนึ่งก็คือเชื่อว่า เจ้าหน้าที่รัฐต้องขึ้นกับนายก กับอีกคนหนึ่งมีความเชื่อว่าข้าราชการต้องขึ้นกับพระมหากษัตริย์นักวิชาการที่พูดออกมาลักษณะนี้คืออะไรครับ
ผมกำลังจะแปลก่อนจะตอบคำถามนั่นนะ
ครับ
วันนี้เนี่ยนายพลคนนี้เข้าใจผิดหรือเปล่าว่าตำรวจเป็นของรัฐบาลหรือตำรวจเป็นของประเทศ เอางี้แล้วกัน
ครับ
ถ้าเข้าใจตรงนี้ไม่ได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้ไง ตำรวจแห่งชาติไม่ได้เป็นตำรวจของรัฐบาลเป็นตำรวจของประเทศตำรวจของรัฐ กองทัพเป็นกองทัพของรัฐไม่ได้กองทัพของรัฐบาล ถ้าประเด็นนี้ยัง ไม่ชัดเจนนะประเทศนี้ไปไม่ได้
ครับ แล้วยิ่งมีนักวิชาการมาสำทับแบบนี้ครับคือที่ถามท่านเพราะว่า
ใส่นักวิชาการที่ตอนนั้น
ครับ
มันจบอะไรมา
เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ชี้นำบอกว่าความเชื่อของคนจำนวนหนึ่งเชื่อว่าเจ้าหน้าที่รัฐต้องขึ้นกับรัฐบาล
มหาวิทยาลัยอะไรจบอะไรมา
ส่วนข้าราชการต้องขึ้นกับสถาบันพระมหากษัตริย์เขาพูดอย่างนี้ความหมายคืออะไรครับ มันจะเปลี่ยนแปลง
เจ้าหน้าที่ทุกคนเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ
รัฐที่นี้ไม่ใช่รัฐบาลนะ แต่
รัฐาธิปัตย์
ด้วยระบอบการบริหารจัดการราชการแผ่นดินมอบให้รัฐบาลเป็นผู้กำกับบริหารจัดการเจ้าหน้าที่ส่วนนี้
ครับ
แต่เจ้าหน้าที่ส่วนนี้ จะต้องสำนึกว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของประเทศเจ้าหน้าที่ในข้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไม่ใช่เป็นหนี้บุญคุณรัฐบาลในการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งไม่ใช่ แล้วเจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องหนักว่ากินเงินเดือนทุกบาททุกสตางค์ไม่ใช่เงินนายกไม่ได้เงินพรรคเพื่อไทยไม่ได้เงินพรรคประชาธิปัตย์ เงินจากภาษีพ่อแม่พี่น้องประชาชนและกู้มา
ครับ เพราะรัฐคำนี้คือรัฐาธิปัตย์ไม่ใช่รัฐบาล
ฉันใดก็ฉันนั้น
ครับ
ข้าราชการ ในสภาก็เป็นข้าราชการ ของประเทศของรัฐ แต่มอบให้ ประธานสภาประธานรัฐสภากำกับบริหารจัดการ ถูกไหม
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้นก็เหมือนกับข้าราชการของตุลาการทั้งหมด
งั้นคำว่ารัฐครับ
วันนี้ถ้าลองเรามาคิดว่า ข้าราชการที่อยู่ในอำนาจบริหารเป็นคนของรัฐบาล ข้าราชการที่อยู่ในสภาเป็นของของสภาข้าราชการที่อยู่ในตุลาการเป็นคนของผู้ประธานศาลฎีกาทั้งหมดประเทศนี้จะไปยังไง เอาตกลงพระองค์ท่านอยู่ไหน ถึงวางพระองค์ท่านเป็นองค์พระมุขทุกคน เป็นข้าพระบาทของพระองค์ท่านทั้งนั้นแหละ แต่วันนี้มันแยกส่วนกันจนกลายเป็นว่าตัดตอนว่ากูต้องเป็นหนี้บุญคุณนายกเป็นหนี้บุญคุณไอ้นักโทษคนหนึ่งกูต้องเป็นหนี้บุญคุณไอ้ประธานสภาหรือรองประธานสภา มันใช่เหรอ ไม่ใช่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วแสดงว่ารัฐธรรมนูญที่บ้าที่บอกว่าอะไรอะไรมันไม่ได้อ่านเนี่ย กฎหมายที่เกี่ยวข้องก็ไม่อ่านหลักการบริหารราชการแผ่นดินก็ไม่ได้อ่าน ถ้าอย่างนั้นอ่ะเอาตกลงวันนี้ข้าราชการใหม่ที่รับราชการมีการอบรมก็มาให้เขาถึงประเด็นเหล่านี้
ครับ
มีไหม
งั้นการปลูกฝังตรงนี้ครับที่เป็นประเด็นว่า รัฐหมายถึงรัฐาธิปัตย์ หรือรัฐหมายถึงรัฐบาลรัฐสภา
อ้าวรัฐก็ต้องหมายถึงรัฐาธิปัตย์ดิ
ตุลาการ
ถ้ารัฐบาลก็ต้องเขียนว่ารัฐบาลดิไม่งั้นมันจะมีคำว่ารัฐกับรัฐบาลได้ไงอ่ะ
ครับ
ในรัฐธรรมนูญเขียนเลยรัฐพึงส่งเสริมสนับสนุนก็แปลว่าทางอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการต้องสนับสนุนให้เกิดกิจกรรมเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง
ครับ
จริงๆการที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองนี่ก็ผิดนะ ประชาชนก็มีเจ้าของก็เป็นเจ้าของอำนาจแล้วต้องเขียนว่า
เป็นเจ้าของครับ
ภารกิจเหล่านี้ประชาชนใช้อำนาจฐานะเจ้าของอำนาจปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้
มีห
ภารกิจเหล่านี้ประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจให้ปฏิบัติภารกิจผ่านอะไรบ้าง
น้าที่
ต้องเขียนอย่างนี้ไม่ใช่เขียนว่าเหมือนประชาชนขอมีส่วนแบ่งในการปกครองไม่ใช่ ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจเลยเป็นเจ้ากิจการทุกเรื่องแหละ
ครับ
ฉะนั้นการเขียนว่าหมวดการมีส่วนร่วมประชาชนไม่ใช่ต้องเขียนว่าหมวดประชาชนฐานะเจ้าของอำนาจทำหน้าที่ด้วยตนเองต้องเขียนอย่างนี้เลย
ต้อง อะไรบ้างครับ
ไม่กล้าเขียน
ครับ
ก็พอกันแหละคุณเขียนรัฐธรรมนูญ
ยังเข้าไม่ถึงในความเป็นรัฐาธิปัตย์ ถึงจุดที่ ต้องเอาตัวเองไปรองรับว่าถ้าเกิดไม่ยอมรับนักการเมืองก็ไม่ก้าวหน้าถูกรังแกถึงขนาดมีสื่อมวลชนไปลงภาพว่า คนอย่างผบชน.เป็นคนที่ตรงไปตรงมาใจนักเลงกล้าให้สัมภาษณ์ว่าครั้งหนึ่งโดนการเมืองรังแก ออกมาทางสื่อมวลชนลักษณะแบบนี้เขียนในเชิงเหมือนกับชื่นชม สังคมมันสับสนไหมครับ
บ้าแล้ว
ครับ
เป็นสื่อมวลชนเขียนอันนี้ได้ไง สื่อมวลชนมีหน้าที่ให้สติสังคม
ครับ
แสดงว่าสติของสื่อมวลชนภูมิปัญญาของสื่อมวลชนเป็นสื่อไม่ได้นะ ถ้าอย่างนั้นสื่อตรงนี้จะทำความเห็น ทำแค่รายงานข่าว
เพราะต้องมีทิศทางของความถูกต้องและจริยธรรม
ถูกไหม ถูกไหมล่ะ
อยู่ในนั้นด้วยครับ
วันนี้มันเลยกลายเป็นเชียร์ส่ง ก็ไปกันใหญ่ดิ
ใจนักเลงรักลูกน้องกล้าพูดตรงไปตรงมา
ใจนักเลงอะไรวันนี้เนี่ยมันกลายเป็นว่าแสดงบทบาทเพื่อให้โดนใจกูจะได้ขึ้นไปเป็น ผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติในอนาคตทำไมไม่มองอย่างนี้ผมไม่เห็นมองแบบสื่อมวลชนมองเลย
ตำแหน่งสูง ต้องการรับใช้ครับ
จริงๆนะพูดจริงๆใจขี้หมา
ครับ
ใจนักเลงต้องเป็นใจกว้างหนักแน่นเพื่อแผ่นดินไอ้ใจอย่างนี้ใจขี้หมา
งั้นพอโพลออกมาชี้นำต่อพอนักวิชาการพูดสื่อมวลชนรับโพลมาอธิบายต่อ
แต่ประเด็นวันนี้มันจะกลายเป็นว่า
ว่าไม่ผิด
ไม่มันจะเกิดเป็นประเด็นชัดเจนในสังคมแล้วเป็นประเด็นที่คึกโครมพอสมควรผมไม่รู้ว่าเป็นเกมที่ต้องปั่นกระแสคึกโครมด้วยหรือเปล่าเพื่อให้บ้านเมืองนี้ใครยังเลอยู่รายงานตัวกับกู เพราะกูเป็นผู้มีอำนาจจริงๆขณะมีคำล่ำลือพูดในผับในบาร์ว่าวันนี้พ่อกูใหญ่ที่สุดถ้าพ่อกูไม่ผ่านเรื่องอะไรบ้านเมืองนี้ไม่มีใครได้เป็น มันพูดกันถึงขนาดนี้แล้วก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา จริงๆเรื่องนี้นะผมพูดจริง เจตนาจะกระทบพระบารมีหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันคิดอย่างนี้สามานมากนะ
เพราะสิ่งที่เห็นมันก็เป็นปรากฏการณ์ที่เพียงให้คำตอบสุดท้ายเท่านั้นเองว่าต้นทางจริงๆบุคคลเหล่านี้จิตใจได้แปรเปลี่ยน ไปยึดถือคนที่ให้ประโยชน์ตัวเองมากกว่าจะยึดถือคุณงามความดีแล้ว
ใช่ เป็นเรื่องประโยชน์ส่วนตนหมด
ครับ
แม้แต่ระดับนายพล ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เป็น แทนที่จะติดหนี้บุญคุณแผ่นดิน เพื่อความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณคนคนเดียว
งั้นการแยกแยะไม่ได้ตรงนี้มันหมายถึงคนแสดงว่าคนที่ยังอยู่ในสังคมที่ทำให้บ้านเมืองเกิดวิกฤต
วันนี้ไอ้ที่ติดในภาพเนี่ย ก็กำลังเถียงกันอยู่ว่าเป็นภาพในประเทศหรือนอกประเทศ
ครับ สอบสวนอยู่ตรวจสอบอยู่ครับ
แต่ผมมีแหล่งข่าว น่าจะเป็นฮ่องกง
ครับ
เขามีบ้านใหม่ที่ฮ่องกง อยู่ในภูเขาอยู่บนภูเขา เป็นแดนคนรวยที่ฮ่องกง แดนนี้ผมเคยไปด้วย เป็นภูเขาเป็นอ่างเก็บน้ำฮ่องกงอะไรเช่าแผ่นมาจากแผ่นดินใหญ่ ไม่ได้เป็นเกาะฮ่องกงนะอยู่บนแผ่นดินทางไปเซินเจิ้น ก็ แหล่งข่าวระบุรายละเอียดถึงขนาดขนหนังสือไปเพื่อ อะไรอะไรทำเป็นบรรยากาศเหมือนบ้านตัวเองอยู่ฮ่องกง ท่านั้นใครบอกว่าไอ้นี่เคยมาประเทศไทยสองที่ผมอ่านแล้วเมื่อคืนนี้มีคนอีเมลมาให้ผมก็ฟังหูไม่หัว